เราเป็นคนข้างรักอยู่นะคะเจ
ก็คุณต้องไปถามเขานะผมรู้สึกว่าแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าผมแบบคลั่งรักหรือว่าเป็นคนหวานอะไรนะเขาก็บอกว่าผมเป็นคนแบบเฉยๆนิ่ง
ตอนนี้กี่ปีแล้วคะที่
ๆสามปีมั้งครับ
อ๋อสามห้าเจ็ดเก้านะ
จำนะเอ้ยอย่าแช่งสิอย่าแช่งสิ เราแช่งเก่ง ถ้าถามเขาเขาจะบอกว่าผมหมดโปรตั้งแต่ปีแรกแล้วก็เลย ก็เลยอาจจะไม่ไม่ไม่ได้แบบกลัวอะไรครับ
อันนี้แสดงว่ามันอันอันนี้ใกล้ anniversary อย่างคะเจษคะ
เออ พี่จะถามดิผมถ้าผมตอบผิดไปผมเดือดร้อน
ยอมเลย
คือ คือมันไม่ไม่ ไหนดิไหนดิ
จำไม่ได้เหรอบอกไปเลย
อ๋อไม่เดือนหน้า เดือนหน้าเดือนหน้า
วิวว่าเป็นไงบ้างคะช่วงล็อกดาวน์
ครับผม
ก็หวานกันไม่แผ่ว
ก็เจอครับเจอครับเจอเจออยู่ตลอดแต่ว่าก็จะแบบมากินข้าวที่บ้านกับพ่อแม่อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าไปข้างนอกไม่ได้ครับ
สนิทมากขึ้นไหมคะ
กับวิวเหรอครับสนิทอยู่แล้วครับ
แต่ในโซเชียลก็เหมือนเราเป็นคนข้างรักอยู่นะคะเจ
เหรอครับ
ใช่
อ๋อผมผมไม่รู้สึกเลยครับ
ไม่หรือว่าเราเป็นคนข้างรักตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงอะไร
ก็คุณต้องไปถามเขานะผมรู้สึกว่าแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าผมแบบคลั่งรักหรือว่าเป็นคนหวานอะไรนะเขาก็บอกว่าผมเป็นคนแบบเฉยๆนิ่งๆแบบ
แต่ก็มีคนแบบห่วงเขิงอะไรเยอะ
เป็นแซวเล่นๆมากกว่าใช่ไหมครับเวลาเขาลงแบบรูปสวยๆหรือว่าลงรูปแบบมีแบบ
เซ็กซี่
เซ็กซี่นิดนึงเราก็จะแบบ จะเป็นทรงหมั่นไส้มากกว่า ก็ห่วงครับห่วงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับแต่ว่าคือคือในเรื่อง ไอ จี หรือว่าเรื่องการทำงานอะไรแบบนี้เราค่อนข้างจะไว้ใจกันให้แต่ละคนทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าสมควรแล้วเราก็เชื่อเชื่อว่าเขารู้ว่า ความพอดีของเขาอยู่แค่ไหนอะไรแบบนี้เราก็เลยไม่ค่อยแบบเข้าไปห้ามอะไรครับ
มีปรึกษาอะไรกันเออ
ครับ
มีปรึกษาอะไรกันบ้างไหมแบบช่วงที่ผ่านมาแบบว่าอยากจะทำนั่นทำนี่อะไรเงี้ยลูกแบบช่วงที่มันแบบว่างๆกันอะไรเงี้ย ต่อยอดอะไรไหม ใด
ก็มีลองคุยอาจจะทำแบบออนไลน์อะไรแบบนี้ครับ
เออเห็นบอกเจจะเปิด
ด้วยกัน
YouTube
ใช่ใช่ครับใช่ครับเพราะว่ามันก็ ผมว่าสมัยนี้มัน คนอาจจะเข้าไม่ถึงศิลปินดาราที่อยู่ในจอทีวีแล้วก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนแบบตัวตนเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยครับการให้เขาได้รู้ตัวตนของเราอ่ะก็ถือว่าเป็นข้อดี ครับผม
จะทำเป็นช่องคู่กันหรือยังไงครับ
เอ่ออันนี้ต้องลองดูอีกทีครับว่าว่าคิวเป็นยังไงเพราะว่าผมเพิ่งปิดกล้องแล้วเขาก็เพิ่งเปิดกล้องอะไรแบบเนี้ยมันสลับกันอยู่
คอนเทนต์เป็นแนวไลฟ์สไตล์โดยตรงเลยใช่ไหม
ใช่น่าจะเป็นแบบอะไรที่ที่ทำให้เห็นตัวตนของของเราแล้วก็ตัวตนของคนที่อยู่ในแต่ละ อี พี อะไรแบบเนี้ยครับ
ก็เหมือนว่าจะว่าจะทำให้เราแบบมีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นเพราะว่ามันต้องแบบถ้าสมมติมีอนาคตแบบได้ถ่าย YouTube ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับใช่ครับ
จะโชว์หวานไหม
ครับ
จะหวานไหมคะสามารถหวานออกกล้องออกอะไรอย่างนี้กันได้ไหม
เขาคงไม่ได้มาเป็นแขกรับเชิญผมทุก อี พี นะ
เขาอาจจะมาแบบดูแลไง
ก็ก็มีบ้างมีบ้าง
ไลฟ์สไตล์ วันนี้แบบไปคาเฟ่กันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถ่าย
ครับครับก็ก็ก็คิดไว้อยู่คิดไว้อยู่ครับเขา เขาก็ไม่ได้ว่างทุกวันนะครับ
ช่วงนี้จะมีทริปสวีทกันไหมคะ
โอ้ทริปน่าจะเป็นสักพักเลยครับเพราะว่า เราแบบเหมือนสถานการณ์ด้วยที่มันเราก็ยังไม่ชัวร์ว่าแบบเปิดหรือไม่เปิดร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ครับแล้วก็ เขาก็เปิดกล้องละครแล้วแล้วคิวตอนนี้มันเหมือนสลับกัน ตอนที่ผมถ่ายวิมานทรายอยู่มันจันทร์อังคารพุธเขาเป็นพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้ครับก็ ก็ถ้าถ้าถ้ามีว่างได้สักอาทิตย์หนึ่งอาจจะลองคิดดูว่าจะไปไหนดี ครับ
ผ่านกันมาสักพักแล้วยังยังมี moment น้อยใจที่เขาไม่ให้ลงรูป
เออ
คู่บ้างไหม
อะไรนะครับ
ยังมี moment น้อยใจที่เขาไม่ให้ลงรูปคู่บ้างไหม
ที่เขาไม่ได้ลงรูปคู่
ตัว
ยังมีอีกไหม
ตัวเราเองที่ไม่ได้ลงรูปคู่แล้ววิวก็น้อยใจอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหม
อ๋อผมผมไม่มีนะ ครับ <laughs> แต่ต้อง ไม่รู้สิผมว่ามัน สำหรับผมอะมันมันเป็นคนละเรื่องกัน แบบชีวิตจริงกับกับโซเชียลหรือว่าอะไรเราไม่จำเป็นต้องแบบอยู่ด้วยกันแล้วก็บอกทุกคนว่าเราอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้ครับ
อย่างเห่อรถเราก็เห่อรถหนักถึงขั้นช่วงโควิดที่ผ่านมาเราก็เดินดูรถอยู่กับเราทั้งวัน
อ๋อก็เดินดูรถอยู่กับเขาแหละครับก็เดินวนๆเขาก็แบบทำหน้าเซ็งๆว่าแบบจะเห่ออะไรนักหนาอะไรแบบเนี้ยใช่เพราะว่าเขาก็ช่วยเลือกด้วย ว่าแบบรุ่นไหนอะไรยังไงสีอะไรตอนที่ผมจะซื้อผมก็ปรึกษาเขาเยอะอยู่เหมือนกัน
อย่าง anniversary อะไรอย่างเงี้ยค่ะเจ
ครับ
เรายังหวานกันอยู่ทุกปีไหมหรือคู่เราก็แบบชิลๆแล้วไม่ซีเรียสแล้ว
ก็จะเป็น จะเป็นเทอมยาวๆมากกว่าไม่ใช่แบบทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนอะไรแบบเนี้ยครับเป็นอ่ะปีนึงอย่างเงี้ยก็ก็เข้าใจได้ว่าก็ควรจะถือว่าเป็นวันวันสำคัญแล้วก็ทำอะไรให้กันหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นแบบทุกเดือนก็ไม่ไหวครับถังแตกครับ
ใกล้ยังคะ
อ่ะตอนตอนนี้กี่ปีแล้วครับที่ทุกวัน
สามปีมั้งครับ
อ๋อสามห้าเจ็ดเก้านะเลข
สามเอ้ยอย่าแช่งสิ
เออ
เราแช่งเก่ง
กลัวไหมกลัวไหม
อะไรนะครับ
กลัวไหมกลัวไหมสามห้าเจ็ดเก้าเลขอาถรรพ์
ถ้าถามเขาเขาจะบอกว่าผมหมดโปรตั้งแต่ปีแรกแล้ว ก็เลย ก็เลยอาจจะไม่ไม่ไม่ได้แบบกลัวอะไรครับ
อันนี้แสดงว่ามันอันอันใกล้ anniversary อย่างคะเจษคะ
เอ่อ พี่จะถามดิผมถ้าผมตอบผิดไปผมจะโดน
หลักฐานมัดตัวไปเลย
คือ คือมันไม่ไม่ ไหนดิ
จะไม่ได้เหรอ
เอาเป็นว่าพี่
อ๋อไม่เดือนหน้า เดือนหน้าเดือนหน้า
แต่ก็พิเศษพิเศษทุกวันอยู่แล้ว
ครับผม ขอบคุณมากครับ
แต่ว่าเขาเขาปกติเขาน้อยใจไหมที่ไอ้ เจษแบบ ขี้งอนเวลาเราจำนู่นจำนี่ไม่ได้อะไรเงี้ยเราเราง้อเขายังไง
เอ่อ ช่วงแรกๆจะจะแบบไม่เข้าใจกันแต่ช่วงหลังก็เริ่มชินแล้วแหละว่าผมก็ลืมเป็นปกติ
เขารักเขารัก
แต่ว่า
ครับ
เริ่มกลับมาทำงานละครแล้วจากหยุดอยู่นาน
ผมก็ดีใจมากครับ ดีใจที่แบบเราเราได้มีโอกาสได้ได้ได้กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อาชีพอื่นก็เช่นกันครับ ก็อยากจะให้เราแบบกลับไปเป็นปกติให้ได้เร็วที่สุดอะครับ
ต้องเคาะสนิมไหมกับการมาทำงานมานักนักแสดง
จริงๆผมว่ามันมีข้อดีของมันอยู่ครับ คืออย่างเราก็จะได้ย้อนดูว่า คือบางทีระหว่างที่เราทำงานอยู่อะระหว่างอยู่ใน process อะเราไม่ได้แบบทบทวนสิ่งที่เราทำไปในแต่ละวัน เพราะว่าทุกอย่างมันเร่งรีบไปหมดอะไรแบบเนี้ยครับ แต่พอเราได้พักสักพักหนึ่งอะเราก็ได้ย้อนดูว่าเอออะไรที่เราอยากจะปรับปรุงแก้ไขหรือว่าเออรู้สึกว่ามันยังดีไม่พออะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนกลับไปอีกครั้งแล้วก็แบบด้วยแรงไฟจากการพักนานๆมันก็ทำให้ดีขึ้นครับ
เจษบอกว่าหลังจากละครเรื่องนี้ที่เราเล่นแล้วเนี่ยมันจะเราจะแบบพักแบบว่าประมาณว่าเลือกรับละครมากขึ้นอะไรเงี้ยจริงไหมคะ
ครับ ก็จริงครับจริง ๆ ครับใช่
ทำไมถึงเราอยากจะเบรกก่อน
ไม่ไม่เชิงเบรกครับ จริง ๆ มันก็เหมือนเราเราเราผ่านช่วงที่แบบที่ต้องเก็บประสบการณ์จากละครหลาย ๆ เรื่องมาแล้วอะครับ แล้วเรารู้สึกว่า เราก็อยากจะรับบทบาทที่ที่จะเปลี่ยนไปบ้างในแต่ละเรื่องที่ต่อกัน แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ดีกับเราและดีกับคนดูด้วยในการที่เราเลือกที่จะรับสิ่งที่มันน่าสนใจกว่าเดิมอะไรแบบเนี้ยไม่งั้นคนดูก็จะผมจะรู้สึกว่าถ้าเราเล่นเหมือนเดิม คนดูก็จะดูเราเหมือนเดิม มันก็จะไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นไม่มีอะไรน่าสนใจอะไรแบบเนี้ยครับ
กลัวแบบคนเขาจะลืมหน้าไหมคนดูอะไรอย่างเงี้ยเจษ
อันนั้นก็คำนึงอยู่ครับ มันก็มันก็มันก็จะไม่ห่างจนเกินไป มันก็จะจะอยู่ใน range เวลาที่มันที่มันโอเคที่แบบไม่ได้แบบโหยาวจนคนลืมไปเลยอะไรแบบเนี้ยครับ
เลือกรับมากขึ้นนี่คือแต่ละปีนี่มี limit ไหมเจษว่าปีหนึ่งต้องกี่เรื่อง
จริง ๆ ไม่ได้เลือกรับแบบรับน้อยแต่ว่าหมายถึงว่าเออคือถ้ามันดีเยอะก็รับเยอะเราเราเราจะรับแต่เรื่องที่แบบเรารู้สึกว่ามันปรับเปลี่ยนแล้วก็พัฒนาเราอะไรแบบเนี้ยครับ
แสดงว่าเจจะเลือกในการรับบทมากขึ้นดูบทมากขึ้นในการจะรับละครแต่ละเรื่อง
ใช่ครับ เพราะเหมือนเราโตขึ้นเหมือนเมื่อก่อนเราแบบอยากเก็บประสบการณ์มากกว่าอยากเล่นละคร เยอะๆ แล้วก็แบบได้ประสบการณ์จากแต่ละกองที่มันไม่เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เหมือนเหมือนเราก็เก็บประสบการณ์มาแล้ว เราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะเล่นบทบาทที่แบบเราอยากเล่นจริง ๆ หรือว่าที่มันเปลี่ยนแปลงจริง ๆ อะไรแบบเนี้ยครับ
ยังบทบทอะไรที่เราอยากจะเล่นนะคะเจษที่เราบอกว่าเราไม่เคยเล่นแล้วเราแบบไม่อยากเล่นบทซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยบทไหนที่เรา
อ๋อ จริง ๆ ผมว่ามันก็ อาจจะเป็นแบบ อาจจะฉีกๆแบบเวียดเวียดไปเลยแปลกๆไปเลยอะไรแบบเนี้ยก็ไม่เคยทำ
อะไรต่างๆนี้ไปเลยอย่างเงี้ย
อ่าใช่ถ้าเกิดมีคนดูอะครับ
วายนะคะวายไหมคะ
<laughs> วายเหรอครับ
เออ
ถ้าวายจะเกินวัยผมไปนิดไหม
ไม่เกินหรอก
เหรอ
เล่นได้ไหมถ้าสมมติสู่บทมาเฮ้ยครั้งนี้มันจะเป็นรักแบบอาจจะเป็นแบบชายชายหรืออะไรเงี้ยโอเคไหม
ถ้ามันอยู่ในอยู่ในครรลองที่มันเป็นแบบ make sense อะไรแบบเนี้ยผมว่าผมก็โอเคครับ ผมไม่ได้ไม่ได้เกี่ยงว่าแบบ ไม่ได้เป็นคนแอนตี้หรือว่าไม่ได้เป็นคนไม่เห็นด้วยกับกับความรักแบบนี้ เพราะว่าในชีวิตจริงมันก็มีจริง ๆ อะไรแบบเนี้ย แล้วผมก็รู้สึกว่าเราก็สามารถตีแผ่ในมุมของละครได้ถ้าเรื่องราวมันน่าสนใจอะครับ
เจษก็คือยังยังแสดงว่าเจษจะไม่ยึดติดกับว่าบทพระเอกนะต้องเป็นตัวเอกตัวเด่น
ใช่ครับใช่ครับ ก็แล้วแต่ว่าเอ่อช่องเสนออะไรมา แล้วก็ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราเล่นแล้วสนุก แล้วคนดูจะได้เห็นอะไรที่ต่างจากที่เราเคยเล่นมา ก็ก็ก็น่าสนใจครับ
ไม่ต้องเป็นพระเอก
ครับผม
ผู้ใหญ่ว่าไง
อ๋อก็ได้ปรึกษาครับ หมายถึงว่าเอ่อบทที่รับมันก็ต้องเป็นบทที่สำคัญกับเรื่องอ่ะไม่ใช่ว่าแบบ ไม่ใช่พระเอกแล้วเป็นเล่นเป็นอะไรก็ได้อะไรแบบเนี้ยครับ มันก็ต้องสำคัญกับเรื่องบางทีอาจจะเป็นแบบ เออไม่ใช่พระเอกแต่ว่าเป็นคอนฟ lict หลัก ๆ ของเรื่องอะไรแบบเนี้ยมันก็น่าสนใจอยู่ครับ ก็มีครับมีเรื่อยๆครับก็ก็พยายามคุยกับพี่ป้อนพี่บอยอยู่ว่า ต่อจากนี้มันควรจะเป็นแบบไหนใช่ครับ
อย่างแต่ละปีนี่คือผู้ใหญ่เขาส่งให้เราเลือกละครเยอะนะคะเจษแบบให้เราดูว่าเอออยากเล่นไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาก็จะกรองก่อนนะว่าเขาเขาก็รู้เส้นทางเราเพราะว่าเราก็โตที่นี่อะครับ แล้วเขาก็รู้ว่าเราควรจะไปทางไหนต่อ เขาก็จะกรองมาประมาณนึงนะว่าเออมีเรื่องที่เหมาะกับกับเรา หนึ่งสองสามสี่แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาดูเองว่าเออเราอยากจะเล่นเรื่องไหน แล้วก็เราเราปรึกษากันว่าแบบมันควรจะเป็นยังไงกับผู้ใหญ่อะครับ
เจษผอมลง
ผอมลงครับ ใช่ครับ
อันนี้คือตั้งใจลดหรือว่าแบบ
ก็ มันลดลงเองครับ ผมเป็นคนออกกองแล้วจะผอมครับ ใช่ ช่วงที่ล็อกดาวน์ไปก็จะขึ้นมานิดนึง
ตอนนี้ลงไปเยอะ
ใช่ใช่ อะไรนะครับ
ลงลงไปเยอะไหมเพราะว่า
ไม่ได้น่าจะสักไม่เยอะครับสองโลอะไรแบบเนี้ยแต่หน้ามันจะดูเล็กลงแต่เหมือนหลังๆอ่ะพอช่วงเพิ่งได้กลับไปออกกำลังกายเพราะว่าช่วงโควิดยิมพวกนี้มันปิดหมดเลยแบบเนี้ยก็เลยแบบอาจจะดู ดูแบบไหล่เล็กๆตัวเล็กๆไปนิดนึงครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับเครียดหรือว่าอะไรเนาะ
ไม่เครียดครับเครียดไม่มีอะไรให้เครียดฮะ
เออ
อะไรนะครับ ไม่รู้ต้องดูเอง
แล้วจะหาดูได้ที่ไหนคะ
เมื่อมีโอกาสเมื่อมีโอกาส ครับ
คือมันผอมเองเลยไม่ต้องออกกำลังกายอะไรเยอะ
ใช่จริงๆผมเอ่อพื้นฐานผมเป็นคนกินน้อย เป็นคนแบบไม่ได้กินจุกจิกด้วยแล้วแล้วพอยิ่งไปออกกองอ่ะมันมันบังคับให้เรากินสามมื้อแค่นั้นแล้วพอเราไม่กินจุกจิกมันก็เลยแบบอ่าแค่สามมื้อก็จบอะไรแบบเนี้ยครับ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ